สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนครูปอนนะครับ ในวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะครับ เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่องจังหวะทำนองและประโยคเพลงนะครับ นักเรียนเปิดหนังสือหน้า เก้าสิบเจ็ด นะครับ อันนี้เขามีคำถามถามนักเรียนนะครับ ถามว่านักเรียนเนี่ยจะเปลี่ยนเนื้อเพลงที่ขีดเส้นใต้อย่างไรให้มีความแปลกใหม่นะครับ อันนี้เป็นเพลงลอยกระทงนะครับ นักเรียนลองลองลองเปลี่ยนดูนะครับ ตามจินตนาการของนักเรียนเลยนะครับ ลองเปลี่ยนดู ทีนี้มาเข้าเนื้อหานะครับ จังหวะเพลงนะครับ จังหวะหมายถึงความสั้นยาวของเสียงที่ใช้กำหนดความช้าเร็วของบทเพลง จังหวะเป็นสิ่งสำคัญในการเล่นดนตรีและร้องเพลง จังหวะที่ได้ยินในเพลงเนี่ยมีทั้งจังหวะช้าและจังหวะเร็วนะครับ จังหวะที่แตกต่างกันจะให้ความรู้สึกที่ต่างกันออกไปนะครับ อัตราจังหวะคือความช้าเร็วของจังหวะนะครับ ที่มีทั้งจังหวะช้า จังหวะปานกลาง และจังหวะเร็ว มีลักษณะแตกต่างกันออกไปนะครับ อัตราจังหวะของเพลงไทยเนี่ยแบ่งออกเป็นสามชนิดดังต่อไปนี้นะครับ คือหนึ่ง อัตราจังหวะสามชั้นนะครับ อัตราจังหวะสามชั้นคือจังหวะช้านะครับ สอง อัตราจังหวะสองชั้นคือจังหวะปานกลาง สาม อัตราจังหวะชั้นเดียวคือจังหวะเร็วนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นตารางนะครับ การเปรียบเทียบอัตราจังหวะของเพลงไทยนะครับ อัตราจังหวะสามชั้น สองชั้น และชั้นเดียวนะครับ เราจะนับแบบนี้นะครับ อัตราจังหวะสามชั้น โดยใช้ฉิ่งเป็นตัวกำหนดจังหวะนะครับ อัตราจังหวะสามชั้นจะนับดังนี้นะครับ อ่ะเป็นเนี่ยขีดที่สองนะครับ หนึ่ง สอง สาม ฉิ่ง หนึ่ง สอง สาม ฉับ อีกครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม ฉิ่ง หนึ่ง สอง สาม ฉับ ต่อไปอัตราจังหวะสองชั้นนะครับ นับดังนี้นะครับ หนึ่ง ฉิ่ง หนึ่ง ฉับ หนึ่ง ฉิ่ง หนึ่ง ฉับ อีกครั้งนะครับ หนึ่ง ชิง หนึ่ง ฉับ หนึ่ง ชิง หนึ่ง ฉับ สุดท้ายนะครับ อัตราจังหวะชั้นเดียวนะครับ หรือจังหวะเร็วนะครับ เราจะนับดังนี้นะครับ นับเป็น ชิง ฉับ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  ครั้งนะครับ ชิง ฉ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 ับ อันนี้เป็นตารางนะครับ นักเรียนลองไปฝึกนับดูนะครับ อยู่บ้านว่างๆนักเรียนลองนับดู ต่อไปทำนองนะครับ ทำนองหมายถึง ระดับเสียงสูง ต่ำ สั้นยาว ที่สลับกันไปอย่างมี ระบบระเบียบ ตามหลัก การประพันธ์เพลง และเป็นท่วงทำนองที่ ไพเราะน่าฟังนะครับ ทำนองเพลงเป็นองค์ประกอบของดนตรี สิ่งแรกที่ทำให้ผู้ฟังเนี่ยสามารถจำบทเพลงนั้นได้ เพราะบางครั้งเนี่ยเราอาจจำชื่อเพลงเนื้อเพลงไม่ได้ แต่สามารถจำทำนองเพลงนั้นได้นะครับ นี้เป็นการเคลื่อนที่ขึ้นลงของทำนองเพลงนะครับ แบ่งเป็นสามรูปแบบนะครับ ดังต่อไปนี้ นี่เป็นแบบที่หนึ่งนะครับ แบบซ้ำเสียงคือทำนองเนี่ย จะเคลื่อนที่แบบซ้ำเสียงดังนี้นะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ นี้เราจะไล่จากเสียงต่ำไปเสียงสูงนะครับ ดูจากหัวลูกศรนะครับ อันนี้จะเป็นซ้ำเสียงก็คือโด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  เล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  มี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  ฟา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  ซอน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  ทีนี้เรานับ อันนี้เป็นขาขึ้นนะครับ โน้ตซ้ำเสียงขาขึ้น นี้เป็นโน้ตซ้ำเสียงเราจะไล่จาก เสียงสูงลงมาเสียงต่ำนะครับ เรียกว่าโน้ตซ้ำเสียงขาลงนะครับ ซอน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  ฟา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  มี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  เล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  โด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  นี่เป็นแบบที่หนึ่งนะครับ แบบซ้ำเสียง ต่อไปอันนี้เป็น แบบที่สองนะครับ แบบเรียงเสียง คือทำนองเนี่ยจะเคลื่อนไปตามลำดับขั้นของเสียง เปรียบเทียบได้กับการขึ้นลงบันไดนะครับ แบ่งเป็นสองรูปแบบดังนี้นะครับ เป็นโน้ตเรียงเสียงขาขึ้นกับโน้ตเรียงเสียงขาลงนะครับ การนับก็นับตรงนี้นะครับ คือโด เร มี ฟา ซอน นี้ไล่จากเสียงต่ำไปเสียงสูงนะครับ ต่อไปคราวนี้ เป็นโน้ตเรียงเสียงขาลง เราจะ เริ่มจากเสียงสูงแล้วก็ลงมาเสียงต่ำนะครับ ก็คือซอน ฟา มี เล โด นี่เป็นรูปแบบที่สองนะครับ แบบเรียงเสียง ต่อไปเป็นรูปแบบที่สามนะครับนะครับ คือแบบข้ามเสียงนะครับ รูปแบบที่สาม คือทำนองเนี่ยจะเคลื่อนที่โดยมีระดับเสียงที่ไม่ต่อเนื่องกันนะครับ เป็นการกระโดดขึ้นลงข้ามเสียง แบ่งเป็นสองรูปแบบดังนี้นะครับ อันนี้เป็นขาขึ้นนะครับ คือเริ่มจากเสียงต่ำไปเสียงสูง ก็คือเราจะข้ามเสียงนะครับ โด มี ซอน นักเรียนสังเกตว่ามันจะข้ามเสียงเสียงเรกับเสียงฟาไปนะครับ อีกหนึ่งครั้งนะครับ โด มี ซอน อันนี้คือขาขึ้นนะครับ จากเสียงต่ำไปเสียงสูง คราวนี้เป็นโน้ตข้ามเสียงขาลงนะครับ ก็คือเริ่มจากเสียงสูงลงมาเสียงต่ำนะครับ ก็คือซอน มี โด ก็จะข้ามเสียงฟากับเสียงเรนะครับ อีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็เป็นโน้ตซอน มี โด นี่ก็จะเป็นรูปแบบนะครับ อันนี้เป็นรูปแบบการเคลื่อนที่ของทำนองเพลงนะครับ ต่อไปเป็นรูปแบบจังหวะของทำนอง คือรูปแบบจังหวะของทำนองคือความสั้นยาวของระดับเสียงที่นำมาทำเป็นทำนองเพลงตามความต้องการของผู้ประพันธ์เพลง และรูปแบบจังหวะของทำนองนั้นเนี่ยมีมากมายนะครับ ส่วนใหญ่จะสร้างวลีก่อนจึงนำวลีเหล่านั้นเนี่ยมาเชื่อมต่อกันเป็นทำนองเพลงที่สมบูรณ์นะครับ รูปแบบจังหวะของทำนองเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งในบทเพลงที่ทำให้เราเนี่ยเข้าใจทำนองเพลงนั้น เช่น บทเพลงที่มีจังหวะเร็ว ทำนองสั้น กระชับ จะทำให้ความรู้สึกสนุกสนานเร้าใจ หรือบทเพลงที่มีจังหวะช้า ทำนองอ่อนหวาน อาจทำให้รู้สึกผ่อนคลายสบายใจนะครับ ประโยคเพลงนะครับ ประโยคเพลงเนี่ยคือแนวทำนองที่ดำเนินไปถึงจุดพักซึ่งประกอบด้วยวลีย่อยของทำนองที่สามารถแบ่งวรรคตอนได้ และมีลักษณะเฉพาะแตกต่างกันไปในแต่ละบทเพลงนะครับ การแบ่งประโยคเพลงเนี่ยแต่ละบทเพลงมีการแบ่งประโยคเพลง หนึ่งประโยคอาจมี แปดถึงสิบหก ห้องเพลงโดยประมาณนะครับ แต่ละบทเพลงเนี่ยควรแบ่งประโยคเพลงให้ถูกต้องตามฉันทลักษณ์ของเพลงนะครับ อันนี้เขาก็จะมีตัวอย่างเพลงให้นักเรียนดูนะครับ ชื่อว่าเพลงวิหกเหินลมนะครับ เนื้อร้องเนี่ยแต่งโดยสุนทรียาณเวียงการนะครับ ส่วนทำนองนะคือสมานกาญจนพินเนี่ยเป็นคนแต่งทำนองนะครับ นักเรียนจะสังเกตว่าที่เขาวงกลมไว้เนี่ย อันนี้นับเป็นหนึ่งประโยคเพลง ฉะนั้นเพลงวิหกเหินลมเนี่ยจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เท่ากับเพลงวิหกเหินลมมี แปด ประโยคนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวจะให้นักเรียนเนี่ยลองฝึกร้องเพลงนี้นะครับ วิหกเหินลม ตามเพลงที่ตัวอย่างที่ครูจะเปิดให้ฟังนะครับ ให้นักเรียนฝึกร้องตามมันนะครับ
แสนสุขสมนั่งชมวิหก อยากเป็นนกเหลือเกิน นกหนอนกเจ้าหกเจ้าเหิน ทั้งวันนกเจ้าคงเพลินเหินลอยละลิ้วล่องลม แม้เป็นนกได้ดังใจจินตนาฉันคงเริงราลอยลมขอเพียงชายชมทั่วท้องนภาให้สุดขอบฟ้าสุขาวดี ชิมพลีวิมานเมืองฟ้า ค่ำคืนจะทนฝืนบินเหินไปทั่วถิ่นที่มันมีดาราเพราะว่าอยากจะรู้เป็นนักเป็นนา ดาราพริบตาอยู่ใหญ่ อยู่เยากระเซาหรือไรหรือดาวเกี่ยวไกลเหตุใดดาวจึงซ่อน แสนสุขสมนั่งชมวิหก อยากเป็นนกเหลือเกิน นกหนอนกเจ้าหกเจ้าเหิน ทั้งวันนกเจ้าคงเพลินเหินลอยละลิ้ว ล่องลม แม้เป็นนกได้ดังใจจินตนาฉันคงเริงราลอยลมขอเพียงเชยชมทั่วท้องนภาให้สุดขอบฟ้าสุขาวดี ชิมพลีวิมานเมืองฟ้า ค่ำคืนจะทนฝืนบินเหินไปทั่วถิ่นที่มันมีดาราเพราะว่าอยากจะรู้เป็นนักเป็นนา ดาราพริบตาอยู่ใหญ่ อยู่เยากระเซาหรือไรหรือดาวเกี่ยวไกลเหตุใดดาวจึงสน
เมื่อกี้ที่จบไปนะครับก็เป็นเพลงวิหกเหินลมนะครับต่อไปเป็นตัวอย่างประโยคเพลงอีกหนึ่งเพลงนะครับชื่อว่าเพลง Are You Sleeping นะครับ อันนี้จะเป็น นี่ที่วงเล็บไว้เนี่ยจะเป็นหนึ่งประโยคนะครับเท่ากับเพลงนี้ เนี่ยหนึ่งบรรทัดจะมีสี่ห้อง อันนี้สองห้องนี้เป็นหนึ่งประโยค สองห้องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประโยค เท่ากับเพลง Are You Sleeping เนี่ย จะมี รวมทั้งหมดสี่ประโยคนะครับมีหนึ่ง สอง สามและสี่ ส่วนไอ้ข้างล่างนี้ครับ Ostinato เนี่ยอันนี้คือสร้อยครับมันเป็นซ้ำ เราไม่นับ เท่ากับเพลงนี้จะมีถึง สี่ประโยคนะครับ อันนี้เป็น ผัง สรุปสาระสำคัญนะครับก็คือจังหวะทำนองและประโยคเพลงนะครับจังหวะ จังหวะในเพลงไทยนะครับก็จะมีสามแบบนะครับก็คือมี อัตราจังหวะสามชั้นเท่ากับจังหวะช้าอัตราจังหวะสองชั้นเท่ากับปานกลางแล้วก็อัตราจังหวะชั้นเดียวคือจังหวะเร็วนะครับ ส่วนทำนองเพลงเนี่ย ก็คือเสียงสูงต่ำสั้น ยาวสลับกันอย่างมีระบบระเบียบนะครับขึ้นอยู่กับผู้ประพันธ์จะเป็นคน กำหนดทำนองนะครับ ส่วนประโยคเพลงเนี่ยวรรคเพลงหลายๆวรรคเนี่ยที่มีทำนองดำเนินไปถึงจุดพักนะครับ อันนี้เรานับเป็นหนึ่งประโยคนะครับ ทีนี้การบ้าน ให้นักเรียนเปิด หนังสือหน้าที่หนึ่งร้อยสามนะครับ นักเรียน ทำคำถาม พัฒนากระบวนการคิดนะครับลอกโจทย์แล้วตอบลงในสมุดเมื่อเรียนทำเสร็จแล้ว ให้นักเรียนเนี่ยถ่ายรูปส่งมาใน กลุ่มไลน์วิชาดนตรีนาฏศิลป์ของป สี่ นะครับ วันนี้ในวิชาดนตรีนาฏศิลป์ จบการเรียนการสอนเป็นเท่านี้ครับสวัสดีครับ